ถ้าฝนตก เราก็จะไม่ได้พบกัน สวัสดีค่ะ MDMF.TV ค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักวันทานาบาตะเทศกาลของประเทศญี่ปุ่น ทานาบาตะนะคะ หมายถึงยามเย็นของวันที่ 7 เป็นเทศกาลเฉลิมฉลองตามดวงดาวของญี่ปุ่น มีต้นกำเนิดมาจากงานเทศกาล7นางฟ้าของจีน เนื่องจากการพบกันของนางฟ้าโอริฮิเมะดาวเวกา และฮิโกโบชิดาวอัลเท ผู้เลี้ยงวัวบนสวรรค์ โดยอ้างอิงจากตำนานในอดีตว่าทางช้างเผือกคือแม่น้ำของดวงดาว พาดผ่านท้องฟ้าได้แยกคู่รักโอริฮิเมะและฮิโกโบชิไม่ให้ได้อยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยา แต่จะอนุญาตให้พบกันเพียงปีละหนึ่งครั้งในวันที่ 7 ของเดือนที่ 7 ตามปฏิทินสุริยคติ เทศกาลเฉลิมฉลองมีขึ้นตอนกลางคืนของวันนั้น ตำนานมีหลายรูปแบบ บางรูปแบบได้ถูกรวมอยู่ในตำนานหมื่นใบไม้ ซึ่งเป็นหนังสือรวบรวมบทกลอนเก่าแก่ที่สุดของญี่ปุ่น โดยรูปแบบของตำนานที่ถูกกล่าวขานมากที่สุด คือ นางฟ้าโอริฮิเมะเป็นลูกสาวของกษัตริย์แห่งท้องฟ้า ทำหน้าที่ทอผ้าอยู่ที่แม่น้ำอามาโนกาวะ ท่านพ่อชอบฝีมือการทอผ้าของนางมาก แม้ว่านางจะทำงานอย่างหนักทุกวัน แต่มันก็ไม่ได้ทำให้นางมีความสุข เพราะไม่ได้พบกับความรักหรือหลงรักชายใดเลย กษัตริย์แห่งท้องฟ้าผู้ห่วงใยลูกสาว เลยได้จัดการให้เธอได้พบกับฮิโกโบชิชายผู้เลี้ยงวัว ที่อาศัยอยู่อีกฝั่งหนึ่งของทางช้างเผือก เมื่อทั้งคู่ได้พบกัน ไม่นานนักทั้งคู่ก็ได้หลงรักกัน และได้แต่งงานกัน เมื่อแต่งงานแล้ว นางฟ้าโอริฮิเมะก็ไม่ได้ขยันทอผ้าดังที่เคย ส่วนฮิโกโบชิก็ปล่อยให้วัววิ่งเพ่นพ่านไปทั่วสวรรค์ด้วยความโกรธของกษัตริย์แห่งท้องฟ้า จึงได้ทำการแยกทั้งคู่ไม่ให้พบกันกีดกันโดยทางช้างเผือก นางฟ้าโอริฮิเมะเสียใจจากการสูญเสียสามี จึงได้ขอร้องพระปรีดาของตนให้ได้เจอกับสามีของนางอีกครั้ง ปรีดาผู้พ่ายแพ้แก่น้ำตาของลูกสาว จึงได้ยอมให้ทั้งคู่สามารถเจอกันได้ในวันที่ 7 เดือน 7 ของทุกปีเท่านั้น แต่จะสามารถพบได้ก็ต่อเมื่อเธอทำงานอย่างหนักและทอผ้าจนเสร็จเท่านั้นนะ เมื่อถึงเวลาที่ได้พบกันอีกครั้ง ทั้งคู่ก็ไม่สามารถข้ามทางช้างเผือกมาพบกันได้ เนื่องจากไร้สะพานข้ามทางช้างเผือก เมื่อรู้ดังนั้น นางฟ้าโอริฮิเมะได้ร้องไห้อย่างหนัก จนฝูงนกกางเขนได้เข้ามาหาด้วยความสงสาร และสัญญาว่าจะสร้างสะพานโดยใช้ปีกของพวกมันช่วยกัน จนเธอสามารถข้ามทางช้างเผือกไปได้ มีคนกล่าวไว้ว่าถ้าในวันทนาบตะปีไหนเกิดฝนตกขึ้นมาแล้วก็เหล่าฝูงนกกางเขนก็จะไม่สามารถเป็นสะพานให้ได้ในปีนั้น จะทำให้ทั้งคู่ต้องรอเจอกันอีกทีปีหน้า น่าเศร้ามากๆเลยนะคะ ก็ภาวนาว่าในวันที่ 7 เดือน 7 ของทุกปี ฝนจะไม่ตกนะ โอริฮิเมะแล้วก็ชายเลี้ยงวัวจะได้มาเจอกันอีกครั้งค่ะ หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง MDMF.TV ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ